สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง อันบ่เดี๋ยวนี้นะบ่ได้ใส่เอาใส่ตั้งแต่โตกะพุ่นเอ้ยแหละ หากบ่ได้คือ เดี๋ยวนี้นะบ่ได้ใส่ไผ่ ฮะ
สบายดีพี่น้อง มื้อแรกพี่น้องเอ้ยมาลงงานเป็นได้แหละ
มือแรกก็ผ้าปืดหยาแล้วเนาะ ฮะ
มื้อแรกก็พาปืดหญ้า
ใช้บัตรอัน บัตรบ่ได้จ้างเลยกันเกี่ยวกับเกี่ยวเองเกี่ยวแต่บ่มีหญ้า
วันอย่าปงแจบหลาย
แม่นเด้อป้าเอ้ยอยู่ลุ่มน่ะบ่มีหญ้า
เกี่ยวเข่าเบื้องครัวหักปงเบื้องซ้าย ไปหาพ่อมัน
สบายดีพี่น้องโอ้ยเกี่ยวหญ้ามื้อแรกก็พากันปืดกบพี่น้องเอ้ย
อัน ก็สิว่าไปหาพ่อนะ อยากได้เกี่ยวแหละแม่บ่ไหวสิมาเกี่ยวเขานะแม่ดำบ่ไปโรงเรียน แม่ว่าไปโรงเรียนแม่ว่าไม่สิไปเกี่ยวเขานะแม่ดำ หึ สี่ทั้งนะ เอออีแม่ก็ลงมาพี่
เออสิมาหาสิเฮ้ย
ของเฮาบ่ทันได้สุกเด้ปีนี่ เขาสุมเพิ่นสุกก่อน ขาม ก็คือมาแต่เช้าแท้เฮ้ย ลูกสาวกับลูกชายอยู่น้ำไผ่ ลังลังอีแม่ซ้อนได้สะลัง
ขึ้นมาแต่เด็กๆพู้น
ขึ้นเมื่อแต่เด็กๆยังบ่ลงมาอยู่
ไปแล้วไปรับบ่อีแม่
เมื่อปากันผัว <laughs> บ่แม่น บ่แม่นมีแต่เห็ดโอ้บ่หายแล้วรับแล้วนอน
เบิดคืน
เบิดคืน
เก็บเต็มเลยเด้อบ่มีแห้งเกี่ยวเขาเด้อเขามีแต่หญ้า
<laughs>
เฮ็ดหน้าไอ้วิทย์หญ้าก็เด้อ
ห่างกันสองคืน ห่างกันสองคืน
ห่างกันสองคืนเด้อีแม่ไปเหนือ 2 4 6 8 10ห้าก็ได้10 14ห้าก็ได้
นี่นะผัวมาแต่มื้อแรกว่าบ่ได้
ไอ้โน่อยู่บ้านเกี่ยวแล้ว
เอามา
สบายดีป้าลุง
คือบ่โทษให้เขาเจ้ามาเกี่ยวเขา ผัวป้าเอื้อยนะมาแต่ยามกลางคืนบ่
ยามคืนก็เว้นหนาแบบ
<laughs>
คืนจะบ่มาอีเนาะ
โอ้เขามาหากันมามึงก็เห็นนี่อ้วน
เขามาได้ยังจ้ะ
มึงนอนอยู่เฮือนเขานอนอยู่อัน
เออ
โอ้ยป้ามาแล้วสิเข้าได้เนี่ยเอื้อยนอนอยู่ในห้าง
เออ เนี่ยเออของมันหูว่าหญ้าเอื้อยมันนอนอยู่ในห้าน
โอ้ยเนี่ยเอ้ยมึงก็เปิดประตูเอาแหละอ้วน
เปิดแล้วสิไปเฮ็ดไม่ใช่
หัวก็จะได้เฮือนแหละพระจิไปเห็น ข้าหลาก็นอนอยู่ไหนปู
บ่ดัง
และตู
แม่นบอกเขาเกี่ยวกับอีซุยน่ะ
โดย
คือว่าคน40
บ่ซินเจ้าคือบ่เอาหัวหน้าเจ้ามานำ แม่เข่าอยู่ มันเมียงรุดเลยเข่าอยู่บ่ ห่านน้องบุ้มก็มีแต่เกี่ยวเก่า
พี่น้องกูซื้อมาเมื่อวานนี่เงินปลาเหล
เดี๋ยวเล็กตาหลุด
มึงลองมากอเบิ่งจักบาท2 บาท
ห่านปลาแหล่น่ะมีเกี่ยวใหม่บ่
เกี่ยวบักใหญ่บักใหญ่นะ
บ่หมายถึงว่าเกี่ยวปีนี้บ่หรือเกี่ยวปีแล้ว
เกี่ยวปีนี้
ขนาดนั้นอีแม่นะ
บักใหญ่ได้
ดวงเท่าไหร่
ดวงละ20,000ดวงใหญ่นะ
บ่เฮาบ่อยากได้ดวงใหญ่นะอีแม่ก็ดวงละ20,000
บ่แม่นดวงน้อยแบบนี้ดวงบักใหญ่
นานแล้วเฮาบ่มากใช่อ้วน
ใหญ่หลายกันเนาะ
เดี๋ยวอยากลองปาดแขนว่ามันจะเข้าอยู่บ่
นี่ของกูนี่เรื่อง10 15พัน
ใช่
ซื้อหลายปีเลยได้
โอ้ ล่าสุดกูซื้อหลายปีละได้จักสิว่าโอ้เฮ็ดหยังเนาะ
คือว่าง่าย
โอ้
ยุคนี้แหละยุคได้แล้วเจ้าว่า
ยังเข่าเชยได้นี่ได้
บ่แม่นซื้อแต่ยุคเงินร้อยละ25,000ผู้บ่
เออ
คู่มื้อนี่ก็เงินร้อยละ70แหละยังสิมาอ้างหมู่อยู่
ไอ้น่าก็ใช้ของเก่าดีก็ได้เนาะ
เห็นว่ามีของเก่าก็ได้
เดี๋ยวเขาจะเอาไปขายเบิร์ดดูของเก่าเบิร์ด
มาแต่เช้าผู้ตวน
ลุงพ่อก็กูนี่แหล้วอีส่วน
หญ้าลิลอ นี่แล้ว ยังหลายแต่ให้นี่แล้วหญ้านั่นแหละก็ไปหลายให้นั่นบัดนี้ให้กกอันม่วงตัวมันล้มน่ะ
แต่ว่าดีอยู่ได้หยาก็ได้
เอ้ย แคท
เฮ้ยดู
ควายก็จังได้กินคนก็ได้กิน
นั่นให้แต่มันล่มเลย
เออให้ตัวมันล้มน่ะก็มีหญ้าวะลุ่มลงไปนี่มันก็บ่ได้หลายได้หญ้าน่ะ
ให้ตัวมันล่มนะป้านะสิโยงให้บักอ้วน
เออมีของสำคัญนี่แหละ
ไม่ใช่มันล่มนะจู
นั่นเด้ในให้กกอันนะ
อื
ม่วง
ม ล่มคักล่มแน่เนาะ
ป้าเจ้าอย่ามายุ่งความผิดให้เฮาได้ป้าเอ้ย
มาจากตีลังกาอยู่กระยามันโลดหน้าให้เดียวนั่น มันบ่แล้วบ่ต้องขึ้นกินข้าว
โอ้เป็นคนที่ว้าว
เพ่มก็เพ่มอยู่หันคำก็คำอยู่หัน
ตายไปนี่ไปนี่
ถ้าไปกูนี่กูหาบเธอได้อ้วนเอ้ย
อ้วน
ให้เดียวแล้วจบเลยอ้วน
เออ
โอ้ยใครพ่อมันให้เดียวแล้วจบเนี่ยเอ้ย
อ้าวก็ถ้ามึงแล้วให้นะไว้มึงก็ได้ไปให้ไหมคันมึงเกี่ยวเบิดมือมึงก็ได้เกี่ยวให้เก่า
กูกะสิเฮ็ดทำท่ามเขาขืนคือการอะไรกูก็ได้
<laughs> จังใส่
มันสินอนค้าขึ้นห่างกูกะสินอน
วะ มาแล้วบัดอันบัดหมู่สิขึ้นแล้วก็ขวดคู่ผู้พวดเขาวะ
มันสิไปยากจังเลย
เพิ่นมาแล้ว พอมันสิลงไปจอดอันนั้นได้นี่เนาะ
แม่เอาง่วงบ่ผูก ยังลายถ้าบ่แจ้ง
เหมือนจักแล้วเนาะเมื่อคืนนี่เฮาก็บ่ได้ถามมัน
มันบอกฮะ มันบอกฮะจะเอาง่วงไปผูกไว้นั่นก็ขึ้นด้วยนี่
เอาเลย มาพี่เด้อ
เฮาสิพามันไปโรงเรียนได้นี่ คันอยู่มันผัดอยากมาวนจะได้นี่มันจะฮู้บ่มันไปหาพ่อมันน่ะมันไปให้พ่อมันมาเอาเกี่ยวให้ได้นั่นน่ะเฮาบ่เอาให้
มันจะมาเกี่ยวข้าวกู
สิมาเกี่ยวเขากันยังวะ
อ้ายมันจะเกี่ยวได้อ้ายลงมา แต่ด่าจนงานตื่นมา
แค่เจ้ากูบ่เลี้ยงหมูเลย
หึ
กูบ่เลี้ยงหมู
มา อ้วน มา
เขาบ่เป็นหมูเลย
บ่แม่นเงิน คันมึงมีให้กู
เขามีอยู่5 บาท
คันมึงมีให้กู100,000 บาทกูสิเฮ็ดโลด
อยู่นี่เขาบ่มีบ่บาทในต้นในตัว
บ่ได้กูจะยืมก่อนไปเนาะขายหมดแล้วกูจะซื้อเบิด
สิ ยืมดอกบ่ได้เอาสิซื้อคันมีให้100,000 บาทนะ
พอมึงมาเลยเด้อ พอมึงจะได้มาเลย
โอ้ยมันจะเอาแทนบาทเลย
บ่สิบ่ฮอด100,000 บาทเอาได้หมูกับคันลูกมันก็โตละ1,200แหละหัวอาหารอีก
แต่ก็ซื้อแม่พันธุ์มันเลย
เห็ดคอกอีก
เฮ็ดข้อก็เบิดละ20,000ไปเนาะ20,000 30,000เลยเนาะ
คันเห็ดดีผัดเบิดกว่าหัน คันเห็ดอุญุอาญา เห็ดพ่ออุญุอาญาผัดหมูดูดกับคุ้งที่ดินบ่เอื้อนานเห็นบ่แม่พอนักเกี่ยวให้เลย
แค่ว่าบ่ทันจบเพื่อว่าต้องกินเลย
มาหอมสิมาเกี่ยวเข่าบ่
มาใกล้อีโบแล้วได้ใกล้อีโบแล้วได้ยางให้ว่าย่านอีโบนะ
ผมบ่ได้เสื้อถุงมือตามเมื่อวาน
มาหอมไปโรงเรียนกูอย่ามาวนไปเกี่ยวโรงเรียนกู จะนั่นนะครูมานำเด้อค่ะ
ยัง โดย
โอ้ยเขา
กูมือทำตัวเจ้าก็
ถามปู่ฮิบดูปู่ฮิบสิให้บังคับวันเท่าใด
เขาปูก็สิแล้วไว้กับบานนี้แล้ว
ไอ้ฮิบจ้า
บักไก่มาเกี่ยว
ถือเกี่ยวอีกได้
เกี่ยวข้าวได้ไก่
เกี่ยวแล้วลูกเกี่ยวลูก
เกี่ยวนะแม่
ไปทางนั่นแหละไปทางไอ้อ้วนนั่นแหละ
สบายดีปะลูกนะแม่ลูก
โอ้มาเกี่ยวผักไปให้แม่ดำอุ้ม
<laughs> โอ้ยปูซินสิให้ปูซินสิให้มื้อละ5 บาทอยู่บ่ได้คันแนวนี่
มาเกี่ยวมาเกี่ยวมาป้าสิให้ดอก5 บาทนะมะ
โอ๊ย
มาหากรพนะไปหากรพนะ
เกี่ยวน้ำป้าเนี่ยมะ
5 บาทผัดบ่จุบนมมัน
ยุ่มกองหนึ่ง
บ่จุบนมเปรี้ยว อิหยังก็
ซาเล้งแม่ใหญ่บ่
ไม่ใหญ่ขี่มาบ่
จันตะว่ามาสามมาสี่เฮ้ย
ไป
นางหวานเท้าลุย
อีหวานมาอยู่นั่นน่ะ
เออ
นมเปียกกล่องละ20 บาทแน่นอนเลย
เห็นบ่
15
คือเงินโอนเช้า
เอา
<laughs>
โอ้โหจะเห็นนั่นน่ะมันสิโกขาแม่
ตายไปแล้วมันจะก่อขาจ้ะ
เงินโอนเช้าได้พอไปเคลียร์ค่าเลย
เอาจะเห็นนั่นน่ะสิลูก
ไปเมื่อล่างหนาลูกปะเมื่อล่างหนาจังใส่เสื้อแขนยาวปะ
ข้างหน้าจะเสียกันยาวไปมัน
ใส่แค่ยาวแค่ยาวจะมาเกี่ยวน้ำปลา
เมื่อใส่ส่งขายาวเสื้อแขนยาวปะลูกปะ
ส่งขายาวเด้อ จังมาเกี่ยวเด้อลูกเด้อมาจังบ่คันเด้อ
เมื่อกินข้าวก่อนมันจังบ่เมื่อย
ยังกำลังมาค่ะ
เออป้าเอ้ยผัวเจ้าสิมาเกี่ยวข้าว ผัวป้าเอ้ยสิมาเกี่ยวข้าว ลุงบักไก่สิมาเกี่ยวข้าวมานี่
แม่เกี่ยวเต่า
เออ
จำพ่อเมียจังอันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เนาะ
คนมาเกี่ยวเต่าเด้อ
เด้อคนมาเกี่ยวข้าวเยอะเกี่ยวข้าวไผลูก
เต่านะฮิ
เกี่ยวข้าวหน้าฮิป
แม่
น่ะเด้น่ะมาฮอดแล้วป้าเอ้ย
ไปตรงนี้
มากับแม่ป้าเอ้ยข่อยสงสัยละได้นี่มาผันมาพร้อมกับแม่
เขาไปอาร์ตกันแล้วฮะ เขาไปอาร์ตกันแล้วเอ้ย
นี่แม่
ข่อย ข่อยละเริ่มสงสัยละได้นี่
อ้วน
เขาไปอาร์ตกันแล้ว เขาเกี่ยวบนเลย
แม่อย่า